ไปติดตามข่าวการเกษตรกันบ้างนะครับเรื่องราวประเด็นข่าวสุดท้ายในวันนี้ของ เก้าสิบสาม News จะพาไปดูนะครับ ลำไยนะครับถ้าพูดถึงลำไยเราก็รู้นะครับว่ามันมีพันธุ์นู่นนี่นั่นนะครับไม่มากมายในพื้นที่ประเทศไทยปลูกที่จังหวัดลำพูนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยก็ปลูกกันแล้วก็เริ่มออกดอกสระแก้วก็ยังมีเลยครับในขณะนี้ก็เริ่มที่จะ ออกผลผลิตนะครับให้กับเกษตรกรและก็กระจายนะครับไปจำหน่ายส่งไปยัง จังหวัดต่างๆทั่วภูมิภาคเลยก็ว่าได้แต่วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปติดตามลำไยคริสตัลครับ มีขนาดจัมโบ้สีม่วงนะครับออกลูกแล้วรสชาติเนี่ยนะครับรสชาติกลมกล่อมอร่อยหอมหวานครับมีรสเงาะลิ้นจี่กลิ่นทุเรียนครับกิโลกรัมละ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทมีการทดลองปลูกหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนสูง สองถึงสาม เมตรเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ไปติดตามครับ เราไปเจอกับเจ้าของสวนนะครับชื่อว่าคุณเผชิญศักดิ์สาสุสาสุธรรมครับเป็นเจ้าของร้านปาดแม่โจ้พันไม้สาขาสามบ้านคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา เขาเปิดเผยนะครับเนี่ยนะครับนี่คือลำไยคริสตัลจัมโบ้นะครับเปิดเผยว่าการปลูกต้นลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบ้สำหรับแปลงนี้ มีอายุตั้งแต่ลงดินจนถึงตอนนี้ครับอายุอยู่ที่ประมาณหนึ่งปี ใช้วิธีการเอาต้นกล้าต้นเล็กเนี่ยนะครับไปเลี้ยงก่อนถ้ารวมต้นกล้าที่ออกมาจากเมล็ดตอนนี้แปลงนี้คืออายุหนึ่งปีเจ็ดเดือนแต่ลงดินเพียงหนึ่งปี โดยหลักทั่วไปสองปีครึ่งถึงสามปีลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบ้จะให้ผลผลิตที่ดีครับ คุณเผชิญศักดิ์เจ้าของสวนกล่าวเพิ่มเติมนะครับนะครับว่ารสชาติของลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบ้จะมีรสชาติหอมเหมือนกับเงาะนึกภาพไปด้วยนะครับรสชาติหอมเหมือนกับเงาะ ลิ้นจี่แล้วก็มีกลิ่นหอมกลุ่นๆของทุเรียนด้วย ข้อดีของลำไยคริสตัลจัมโบ้ลูกจะใหญ่หวานครับเนื้อสามารถเอาไปแปรรูปได้ลูกก็จะกลมและใหญ่กว่าชนิดอื่นๆความหอมและความหวานอยู่ในระดับที่ดีเลยทีเดียวครับ พูดแล้วอยากจะลองชิมอยากจะทานแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับต้นลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบ้แปลงนี้มีจำนวนสองร้อยต้นออกลูกต้นละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมต่อต้นนะครับสร้างรายได้ให้กับผู้ปลูกอย่างงามเลยโดยมีการนำมาจำหน่ายกิโลกรัมละ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งต้นที่ปลูกก็เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วเป็นที่น่าพอใจ และหากท่านใดสนใจครับ จะมีการสั่งซื้อต้นกล้าหรือว่าผลผลิตของลำไยคริสตัลสีม่วงจัมโบ้พันธุ์แท้ๆเนี่ยนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง แปด เก้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ครับ หรือ Facebook นะครับที่ ทุเรียนเสริมรากปาดแม่โจ้พันไม้สงขลาหรือจะไปที่เพจ Facebook ปาดแม่โจ้พันไม้สงขลาซึ่งก็จะได้รับต้นกล้าประมาณเดือนสิงหาคมนี้ครับ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับกับลำไยพันธุ์นี้ลำไยคริสตัลจัมโบ้สีม่วงนะครับรสชาติเนี่ยที่อยากเขาบอกนะครับในเนื้อข่าวนี่นะครับสีเปลือกอาจจะไม่หนามากนะครับก็อยู่ราวๆกับของดั้งเดิมเนี่ยนะครับที่ปลูกที่เชียงใหม่ลำพูนเชียงรายนะครับแต่สุดท้ายแล้วรสชาติเนี่ยที่มันไม่เหมือนใครก็คือรสชาติอร่อยหอมหวานมีรสชาติของเงาะลิ้นจี่กลิ่นทุเรียนกิโลกรัมละนะครับเก้าร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้ามองนะครับ ก็จะเหมือนลิ้นจี่ด้วยนะครับแต่ว่ารสชาติที่มันผสมผสานเนี่ยนะครับไอ้กลิ่นทุเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงนะก็ต้องไปติดตามนะครับที่สาขาสามบ้านคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากับเบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นะครับไปพบกับคุณเผชิญศักดิ์สาสุธรรมเจ้าของร้านปาดแม่โจ้พันไม้ได้ไปดูความแปลกไปดูความอร่อยหอมหวานของลำไยคริสตัลจัมโบ้สีม่วงในขณะนี้ด้วยนะครับ